สาวใบเตยอาร์สยามช่วงนี้ท้องก็โตขึ้นเรื่อยๆเอาพูดกันตรงๆท้องแก่แล้วนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็มีกระแสคงกระแสข่าวก่อนหน้านี้เรื่องดราม่าขายกระเป๋าแบรนด์เนมแต่บอกเลยว่าทำอะไรชีใบเตยไม่ได้จ้าไม่สนใจนะคะเออไม่เครียดชัดใส่ไปเลยก็ไม่น่าจะผิดนะคะเพราะตอนนี้มีชีวิตมีชีวิตมีอย่างอื่นที่ต้องโฟกัสมากกว่าค่ะท้องโตเจ็ดเดือนกว่าเข้าไปแล้วนะคะก็เลยขออวดโฉมบ้านหลังใหม่จากน้ำพักน้ำแรงหน่อยบ้านหลังใหญ่บิ๊กเบิ้มมากค่ะคุณผู้ชมอลังการงานสร้างสุดๆเลยคุณแม่ก็อัพลง
ค่ะ
ไอ จี Story เรียกได้ว่าพาทัวร์ทุกซอกทุกมุมทุกพื้นที่ของบ้านตั้งชื่อไว้รอรับลูกสาวแล้วด้วยนะคะชื่อว่าบ้านน้องเวทมนต์ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็แอบกระแสถามไปที่ดีเจแมนว่าบวกลบคูณหารไปแล้วเนี่ยกี่สิบล้านกันละพ่อเออแต่พี่แมนเขาก็ขออุบเอาไว้ก่อนค่ะไม่เปิดเผยตัวเลขบอกได้แค่ว่าตั้งใจว่าจะให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหม่เอาไว้รอรับลูกสาวตัวน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลกในอีกสองเดือนข้างหน้านี้แล้วค่ะโอ้โหเป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะใบเตยโชค่ดีมากพี่แมนก็โชคดีมากที่แบบขยันทำงานแล้วก็ดูแลกันและกันได้ดีขนาดนี้นะคะ
อืม ใช ใช่แล้วค่ะ